ถ้าเกิดเอาไมค์ 888B ไปจูนลำโพงแล้วกราฟออกมาแฟดเลยแสดงว่าลำโพงนั้น สวัสดีครับเคยสงสัยกันไหมว่าระหว่างไมค์ RTA ของ SUPERLUX สีดำๆกับสีเงินๆแตกต่างกันยังไงและเราควรจะเลือกซื้อตัวไหนดี แน่นอนว่าไมค์ RTA เนี่ยจะต้องมีการตอบสนองความถี่ที่ตรงราบเรียบที่สุดมันถึงเป็นไมค์ที่เชื่อถือได้ขนาดนี้ตอนนี้ผมได้set up การทดลองเล็กๆนะครับโดยเอาไมค์ SUPERLUX มาเทียบ Frequency Response กับ ISEMCON 7150 วิธีการวัดก็ใช้ Transfer Function ธรรมดาเลยใช้ไมค์ ISEMCON เป็น Reference แล้วก็ใช้ไมค์ SUPERLUX เป็น Measurement คราวนี้เราก็จะได้รู้ว่าไมค์ตัวนี้ต่างจากไมค์ตัวนี้เท่าไหร่และเดี๋ยวเราจะเอากราฟมาเทียบกับ SUPERLUX ตัว 888B ที่ใส่ถ่าน Frequency Response หรือการตอบสนองความถี่จะเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันยังไงนะครับด่านนี้น่าสนใจมากนี่คือกราฟของ SUPERLUX 999 เทียบกับ ISEMCON 7150 นะครับกราฟเนี่ยมีความราบเรียบมากตั้งแต่ความถี่ต่ำจนมาถึงประมาณ 1.5K ก็เริ่มมีการ shift ขึ้นเล็กน้อยนะครับ shift ขึ้นมาจำนวน 0.4 dB ก็ถือว่าไม่เยอะมากแต่ที่น่าสนใจก็คือปลาย high นะครับที่ประมาณ 16K เนี่ยไมค์ตัวนี้มีความต่างจากไมค์ ISEMCON เนี่ยจำนวนลบ 2.44 dB เลยก็ถือว่าเป็นไมค์ที่มีการตอบสนองความถี่เนี่ยบวกลบไม่เกิน 3 dB ถือว่ายังโอเคนะครับสามารถเอาไปใช้วัดจูนระบบได้เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูไมค์ SUPERLUX 888B กันบ้างดีกว่าว่า Frequency Response เขาจะเป็นยังไงได้กราฟออกมาแล้วนะครับจะสังเกตได้ว่ากราฟของ SUPERLUX เนี่ยมี high ที่มากกว่า ISEMCON อยู่เยอะพอสมควรเลยที่ความถี่ 19.47K มากกว่า ISEMCON ถึง 5.87 dB ไมค์ SUPERLUX 888B ก็จะมี Frequency Response ที่ความถี่สูงเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่กราฟโดยรวมก็ถือว่าทำได้ดีนะครับกราฟมีความราบเรียบมากๆอันนี้ก็เป็นกราฟของไมค์ SUPERLUX ECM888B เดี๋ยวเรามาเทียบ 2 ตัวกันนะครับว่า 888B กับ 999 เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างเส้นสีน้ำเงินนะครับจะเป็นของ 888B เส้นสีแดงจะเป็นของ 999 ดูความแตกต่างที่ย่านเสียงกลางจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่มาแตกต่างกันที่ช่วงความถี่สูงๆนะครับมีความแตกต่างกันมากนะตัวนี้ high น้อยกว่า ISEMCON ที่เป็นไมค์มาตรฐานนะครับแต่ตัวนี้ 888B เนี่ยมี high ที่มากกว่านะครับถามว่าใครคลาดเคลื่อนมากกว่ากันเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะคลาดเคลื่อนน้อยกว่านิดนึงแต่ไมค์ที่เรามาทดลองเนี่ยเป็นหนึ่งในจำนวนไมค์ที่เขาผลิตออกมาเยอะมากนะครับหลายหมื่นตัวเพราะฉะนั้นอาจจะมีความคลาดเคลื่อนทำให้ frequency response อาจจะไม่ได้ตามที่เราวัดอย่างนี้เป๊ะๆหรอกถ้าเกิดเอาไมค์ 888B ไปจูนลำโพงแล้วกราฟออกมาแฟดเลยแสดงว่าลำโพงนั้นมี high น้อยกว่าการจูนด้วย ISEMCON นั่นเองแต่ถ้าเกิดเอาอันนี้ไปจูนลำโพงลำโพงใบนั้นเนี่ยจะมี high ที่มากกว่าการจูนด้วย ISEMCON นั่นเองด่านแรกผ่านไปนะครับเรื่อง frequency response มาดูกันเรื่องสเปคอื่นๆกันบ้างดีกว่า โดยไมค์2ตัวนี้การทำงานหลักๆ จะแตกต่างกันเล็กน้อยก็คือตัวนี้สามารถใส่ถ่านไม่ต้องจ่ายไฟ phantom และใช้งานได้เลย แต่ตัวสีดำนี้จะต้องจ่ายไฟ phantom นะครับ ในเรื่องความสะดวกต่อการใช้งานเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเอาไปใช้ร่วมกับอุปกรณ์อะไรนะครับ ถ้าเกิดเราเอาไปต่อกับ Audio Interface ผ่านสายเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็สะดวกดีเหมือนกันก็ปล่อยไฟจาก Audio Interface ได้เลย แต่ถ้าเกิดเอาไปใช้กับอุปกรณ์ Wireless นะครับอย่างพวก XYU3 ที่เขาไม่ปล่อยไฟ phantom เนี่ยตัวนี้ก็จะใช้งานได้ดีมากเพราะว่าเขามีแบตในตัวแล้วก็ไม่ต้องใช้ Phantom Adapter แยกนั่นเอง ตัวไมค์ของ 999 เนี่ยจะมีความยาวมากกว่า 888 อยู่เล็กน้อยนะครับ เวลาวางพื้นเนี่ยทำให้เราสามารถกดหัวไมค์ลงไปที่พื้นเนี่ยได้ง่าย แต่หัวไมค์ของ 999 เนี่ยก็มีความใหญ่อยู่พอสมควรนะครับทำให้ตัวแคปซูลเนี่ยไม่ได้เข้าไปชิดกับพื้น อาจจะเกิด comb filtering ที่ความถี่สูงๆได้ ถ้าเกิดเราเอาไปวัดแบบ ground plane เนาะ ก่อนที่ไมค์จะแตกเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันเวลาเราเอาไปวัดลำโพง ซึ่งตัวนี้เนี่ยทำได้ดีกว่าเจ้า 888B อยู่พอสมควรเลย ตัวนี้เนี่ย Max SPL เนี่ยเขาอยู่ที่ 132 dB นะครับ แต่ตัว 888B เนี่ย Max SPL เนี่ยจะอยู่ที่ 128 dB นะครับ 2 ตัวนี้จะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อย ตัว 888B เนี่ย Signal to Noise Ratio เขาจะอยู่ที่ 72 dB นะครับ ส่วน SUPERLUX ECM 999 เนี่ยจะอยู่ที่ 70 dB นั่นเอง แต่ก็ถือว่าต่างกันไม่มาก 2 dB ก็ยังถือว่ายอมรับได้อยู่ สำหรับใครที่สนใจไมค์ RTA ราคาไม่ค่อยแพงก็แนะนำเป็น SUPERLUX ทั้ง 2 ตัวนี้ได้เลย โดยราคาตัวนี้ 1,600 และตัวนี้ 1,300 บาทนั่นเอง สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ www.atprosound.com หรือว่าแฟนเพจ Facebook AT Pro Sound Shop สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อน จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ย้อนชมคลิปเก่าได้ที่ YouTube Channel AT อย่าดูเพลินกด Subscribe กันด้วยจ้า อีกหนึ่งช่องทางรับข้อมูลข่าวสารวงการเสียงได้ที่เว็บไซต์ AT และสมัครสมาชิกวันนี้รับส่วนลดสินค้าทันที